วันนี้นะน้องจิตดาเขาชอบมากปีเสีย ชอบมากๆเลยคือปีเสียที่รักแม่ออนนะขอแทนคำขอบคุณ จากเอกชัยถึงน้องจิบดาซึ่งเป็น เอฟ ซี ที่น่ารักมากขนาดแม่ออนไปไลฟ์ TikTok ชีก็ตามค่ะชีก็ตาม วันนี้ขอมอบปีเสียองค์ใหญ่เบิ่มเทิม ใหญ่มากขอมอบปีเสีย องค์ใหญ่เบิ่มเทิมนี้พี่ดาว ให้กับน้องจิบดานะครับแทนคำขอบคุณจากแม่ออนค่ะ ราคาไม่ต้องถามกันที่นะคะเป็นหลักหมื่น ราคาไม่ต้องถามเป็นหลักหมื่น ให้ฟรี น้องเปิดเลย หมุนได้ใช่ป่ะเปิดเลย นะคะราคาไม่ต้องถามที่รักเป็นหมื่นนะครับนี่นะคะที่นะคะตอนแรกนะว่าจะไม่บอกน้องนะคะ นะคะราคาไม่ต้องถามนะที่รักให้เลย ให้เลยค่ะที่รัก เอฟ ทุกวันวันหนึ่งนะคะที่รักโอ้โหเยอะมาก นะคะแทนคำขอบคุณให้น้องจิตดานะจากแม่ออนกับเอกชัยกรุ๊ปนะครับ นะคะขอบพระคุณอย่างสูงขอบพระคุณมากๆนะคะรอรับได้เลยค่ะที่รักรอรับได้เลยนะคะกับน้องจิตดานะครับปีเสียนะที่รักปีเสียค่ะที่รัก ราคานะที่รักเป็นหลักหมื่นนะคะให้เลย ให้เลยค่ะที่รัก เยอะที่รักเยอะจริงๆเยอะมากๆนะคะชีจัดทุกวันเลยขอบพระคุณมากไอ้เมนทอมเมอร์ลูก นะคะกินเงินกินทองเป็นอาหารดูตะวันเป็ดกินแล้วไม่ใครออกนะครับน้องปิดฝาแล้วส่งให้พี่เขาเลย ส่งพร้อมของที่ที่เอฟวันนี้เลยนะพี่ดาวผูกให้สวยนะโอเคนะขอบพระคุณมากที่รัก โอ้โห